ท่านประธาน ที่ประชุม ตลอดจนถึงท่านปลัด นายก รัฐมนตรี ที่หัวหน้าสมพรบอกว่า ขณะนี้ ทอที่กล่าว อดีตผู้ใหญ่นวล ทำวาย ตอนนี้ก็ยังมีความสนใจอยู่เพราะเราทิ้งงบประมาณไปตรงนั้นพอสมควร แต่ขณะนี้ทางหมู่ที่2และหมู่3ไม่มีน้ำเลยแต่เดียว เพราะว่าตรงนี้น่าจะรื้อฟื้นขึ้นมาไหม ไม่ว่าจะเป็นอำนาจของชลประทานหรืออำนาจของ เทศบาล นะครับ มันสามารถที่แก้ปัญหาได้ซึ่ง ตูเตี้ย นะครับเขายังสมบูรณ์อยู่แต่ว่าน้ำไม่มีแต่เดียวแล้ว มันก็เหมือนกับเอางบประมาณไปทิ้งหมดแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นฝากด้วยฝากชลประทานนะครับฝากเทศบาลไปด้วยว่าลองกลับมาหันเหตรงนั้นสักนิด ชาวบ้านก็ต้องการอย่างนี้ตอนนี้คือน้ำนะครับ ไอเรื่องงบประมาณไอเรื่องโครงการต่างๆนี้ถ้ามีน้ำแล้ว โครงการต่างๆของชาวบ้านก็จะเกิดขึ้นมากมายก่ายกองแต่เมื่อไม่มีน้ำมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลย นะครับมันจะได้เพียงกลุ่มเล็กๆกลุ่มน้อยๆเท่านั้นแต่ถ้าชุมชน มีน้ำเพียงพอโครงการต่างๆสามารถที่จะผลิตออกมา เมื่อดอกเอ็กได้นะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณมากกับที่พูดในเรื่องของหมู่12และหมู่3ในเรื่องของ ทอ แต่ที่พูดว่า ทางเทศบาลพันน้ำมาเข้าสู่หมู่3และหมู่12นั้นคนละเรื่องกันนะครับ คนละเรื่องกัน แต่ถ้าหากว่าเอาน้ำจากตรงนี้ไปสู่หมู่12และหมู่3มันเป็นโถขนาด4 นิ้ว เห็นไหมโถขนาด4 นิ้วเลยก็ไป2 นิ้ว นะครับประโยชน์ตรงนั้นจะเกิดขึ้นขอบคุณมากครับ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับในข้อที่เกี่ยวกับของโครงการนะครับถึงในรายละเอียดนั้นทาง เจ้าหน้าที่ชลประทานก็ได้ ชี้แจงไปแล้วนะครับในส่วนผมเองก็ขออนุญาตนิดนึงนะครับทางชลประทานก็ได้ใช้นี้ ผู้ผมฟังไปไว้ท่านนั้นนะในส่วนที่ชลประทานแจ้งบอกว่าในขณะนี้แผนงานโครงการที่จะทำของชลประทานการวางระบบท่อนี้ออกจากอ่างเก็บน้ำคลองอีแดงไปเหนือถนนใต้ถนนดิ ไปขวามือนะ ไป พอไปถึงผม สามแยกดูเตี้ยตรงนั้น
ตัวเตี้ยทางมันต่อวิ่งขึ้นข้างจุฬาภรณ์ไป ตีนะ แต่อยู่ฝั่งซ้าย
ก็จะ
ถูกไหม เดี๋ยวว่าคิด นี่มาจาก
จะขึ้น
ถึงสามแยกกูเตี้ยเลย เดี๋ยวไปนู่น ตรงมานี้ ถึงอันนี้ไปถึงลาดพุทธใช่ไหม ไอ้นั้นไปเทศบาล เทศบาลเขาพระ นี่สามแยกกูเตี้ยนะครับ ถึงตรงนี้มาเตรียมลาดพุทธใช่ไหม ลาดพุทธตรงมานี่ริดกันไหม มีไหม มีใช่ไหม แสดงว่าเป็นเรื่องแต่มันกันนะครับ
นี่ครับ หน้าผม
ไม่ก็ได้ เอา
เดี๋ยวผม